จีเหลือมาจีบางหนูนี่ โอ้ยผู้ใดเป็นคนใดนี่
ผม มันลกเพราะมันอายเขา
โอ้
เอาช่วงเหลือง
นั่นแล้วบอกเอาทรงหมานมาเนาะโอ้ยไม่เอาทรงหมานมานะครับโอ้จี
เพราะมัน อายเขา
จีป่ากระดำปื้อๆอยู่นะครับผมนี่ <laughs> บ่ต้องเป่าบ่ต้องเป่า
กินร้อนๆเลย อร่อยดีอ่ะ
โอ้กินแล้วร้อนอร่อยดีนะครับ เดี๋ยว กินแล้วร้อนอร่อยดีนะผมจะสั่นแล้ว เที่ยงคืนแล้วนี่ โอ้อันนี้ก็เป็นปลานิลอ๋อพี่จังอันนี้ โอ้ มาแบบรางรถไฟเลยนะครับอือหือหากินมานแท้สนี่ โอ้โห โอ้ <laughs> เอาไปจีบวะนี่ โอ้ปิงจับครับผมปิงจับ เจ็บอยู่วะนี่ โอ้ ปิงดูดเลือดนะผม ไป ลงไฟเรียบร้อย
บ้ากูจะไป
<laughs> โอ้ลงวะนี่ วันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับ จะพากัน ไปหาดำปลา อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ
ให้มันมันมัน
ไปได้พรานหมีก็ไปได้รอบนี้นะพรานหมีไม่ได้ไปมาหึงละ
มี
รอบนี้ต้องมาต้องไปได้เออ
มีได้นี่มอยพานมีไปน้ำมันบ่มาน
<laughs> หมานมันต้องหมาน
บ่มานพานมีไปน้ำนะ
อืม
อืม
อันนี้คือจะเป็นการซ่อมนะครับผมเป็นซ่อมอุปกรณ์ของเราเพื่อที่จะทำการยิงปลานะครับนี่
รู้เนาะ
ก่อนอื่นก็ต้อง
หมูอยู่
เตรียมอุปกรณ์นะครับ
ก็ปล่อยอยู่
วันนี้ก็ไปประมาณหลายชีวิตนะครับประมาณ เจ็ดแปดชีวิตนะ โอ้ท่านขุน
อยู่จังหวะ
ท่านขุนก็ไปนะครับ
น้ำหัวกับแพงกูนี่เร็ว โอ้เดี๋ยวเฮ้ยหมูเลยกินจะบุ
เนี่ยก็เชี่ยเตะเชี่ยหัวเลยนะ
อ๋อต้มน้ำมันนึงอะเด้ให้เนาะ
<laughs> ออกอาการ
เขาข้างเล็บ
แตนตอดนะผมขับรถมาแล้วแตนตอด
รถอุบจากนี่ว่า
<laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่ลงน้ำมันก็เย็นแล้วนี่
ขับรถจัง
<laughs> อุปสรรคครับผมอุปสรรคในการไปหาปลา
ตีไม่บ้าบ่
<laughs> โอ้
ไปขี่นักมีก็ได้นะ
<laughs>
สูง
ไปไปกันต่อ <laughs> เมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์นะครับผม ก็คือในระหว่างขับรถมาแล้วมีแมลงนะผมหรือว่าตัวต่อนั่นเองที่บินมาตามไฟนะครับแล้วก็ มาต่อย มาต่อยตรงบริเวณมือของคนขับรถนะครับก็เลยต้องจอดเพื่อที่จะเอาน้ำมันจาก ถังรถมอเตอร์ไซค์นะครับไปใส่ตรงมือจะทำให้บรรเทาอาการเจ็บ คลี่คลายลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงจะดำน้ำได้หรือเปล่าก็ต้องไปติดตามได้รับชมไปตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับผม
เอาวันเล็กเน็ตมันมาตีมันโค้งมันกลุบเข้าของเอ๋เอาชื่อมัด
ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงยัง จุดหมายของเราแล้วนะครับ
แล้วก็คาง
ก็กำลัง เตรียมอุปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะลงไปหาปลานะครับผม ตอนนี้ก็ บางคนก็จะไป ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคนเฝ้ารถด้วยนะครับ ก็แยกย้ายกันไปหาปลานะครับ ส่วนผมก็จะเดินไปกับพี่ๆอยู่ข้างบนนะครับผม ไปนี่ ทำการเตรียมอุปกรณ์
เมียแม่ถุงเงี้ยกับช่างน่ะ
โอ้ยมันก็มี
ได้ข้ออ้างอยู่วะ <laughs> โอ้เขียดน้อย โอ้โหเขียดน้อยเนาะ อืม เนาะ โอ้โหไปเดี๋ยววันหลังจะมาเก็บเขียดน้อยนะครับวันนี้มาหาปลา ระยะทางจากจุดนี้เดินไปก็ประมาณสามกิโลนะครับผม นี่จากจุดจอดรถไปนะ เราก็จะเดินเท้าเข้าไปยัง ลำห้วยนะผมเป็นปลายลำห้วยที่อยู่ข้างในป่านะครับ แค่เดินขึ้นไปก็เหนื่อยแล้วนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะ ได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ตอนนี้ก็เดินไปประมาณหกคนนะครับอีกสามคนก็จะอยู่ตรงบริเวณรถนะ ตอนแรกก็จะไปเจ็ดคนนะครับพอ พอดีอีกคนหนึ่งโดนแมลงต่อยนะครับก็เลยเจ็บมือไม่ได้ขึ้นไปด้วย ก็จะเฝ้ารถสามคนนะครับเขาก็จะ หา ปลาตรงบริเวณใกล้ๆรถนะครับ โอ้โหผมเดินมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็หอบขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
มวยมันย่างหลอกแคมได้หรือบ่เนี่ย
สั่งยาซีพนติ๊กต็อก อู้เฮงด้วยยานี่
มึงพี่
โอ้ลูกกอบหลอดพนันจิบุ
บ่เห็นมึงรีบ
ตอนนี้ก็
ตัวที่ซ้ำแล้วก็ไม่
บ่เห็นมึงรีบแก่เนาะ
มาถึงที่หมายแบ่งพูดนะครับ
ผู้เลี้ยวผู้วังเก่าผู้ผู้
รู้จะใต้พวก
ขาวๆนี่ก็คือผงซักฟอกนะครับเพื่อที่จะเอามาขัดหน้ากากนะครับ
ผู้เลี้ยวผู้วังโลก โลกความไปผู้ ผู้ดอกหลวง
แล้วจะเข้ามาถึงแล้วจะเข้ามาบ่นี่นะ
จะทำให้หน้ากากใสเราเห็น
เออเขาลงมา
ตัวปลาในน้ำนะครับ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยก็จะทำการ พากัน ลงไปขัดหน้ากากแล้วก็พร้อมดำปลานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น วิถีชีวิต วิถีชีวิตชาวบ้าน หลังจากที่ห่างหายจากการดำปลามาแล้วก็โอ้เป็นเดือนนะครับ <laughs> ผมก็มัวแต่ไปซ่อนนะครับ ซ่อนก็ไม่ถึงนะครับวันนั้นได้ประมาณสักยี่สิบบาท วันนี้ก็ทำการมาหาปลานะนี่ กลางคืนก็มาหาปลากลางวันก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้พักนะครับ
ก็ไปนี่
<laughs>
เอาโหว่า โอ้โหเผาโหลินนี่นะ
ไป ขาดหน้ากากครับผมพร้อมออกเดินทางหาปลา
ความใจมันมันที่ยาวลูกหาจะอีกทั้งเหลือ
โอ้ หลังจากที่หายไปประมาณ
ครึ่งปี
<laughs> สองชั่วโมงนะครับ ก็ได้เดินทางลงมาแล้วผมก็ไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะครับพอดี แบตผมจะหมด <laughs> อืมปลาที่ได้นะครับก็จะมีน้องปลานิล นี่น้องปลานิลนะครับ อันนี้ปลานิล อันนี้ก็เป็นปลานิลอ๋อพี่จังอันนี้ โอ้ มาแบบรางรถไฟเลยนะครับอือหือหากินมานแท้สนี่ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นปลาตองนะครับ ปลาตอง ก็จะเป็นปลาคอนะครับผมปลาคอหรือว่าปลาช่อนนั่นเองนะครับ
นี่กะล้างไฟ
อันนี้ได้ซะ โอ้เราหมานมาเมื่อนี้ แล้วยิ้มได้ <laughs> โอ้
อีฮอนเด้อ
เมาโฉง ต้องขยะ
อืมขี้เมาส์
ห้างเลยก็ห้างอีกห้างเลยก็ห้างอีก
โอ้โหเราหมานนะครับ
เขาเว้ากันมันไฟยิงในซึ้งโอ้โหย่องห้างเลย
โอ้ปลาบูใหญ่นะผมนี่นี่ก็จะเป็นปลาบู ปลาตองปลานิลนะผมถ้าปลานิล เอ่อประมาณนี้ก็ถ้าขายสามตัวยี่สิบนะครับ
คนในหล่นแล้ว
ประมาณนี้นะเท่าฝ่ามือ
ดูง่ายเลยว่าตอนนั้นก็ได้
นี่ โอ้ปลาสูตรนี่ก็เป็นปลาสูตรนะผมนี่
อืม
อันนี้ปลาสูตร
เอานี่เองเอาที่นี่เลย
อีกอย่างนี้มีปีงบ่
นี่มันมีแก้แม่นบอก
โอ้
นี่ตัวนี้ก็อันนึงหนึ่งเมตร
ใช่ใช่หลังจากที่ขึ้นมาแล้วก็ มีปิง <laughs> ปิงจับนะปิงจับ
ชิว
เอาอ้ออยู่บนนี่
โอ้ยโอ้ย
เสื้ออ้อเลย
โอ้โห
โอ้
อีกเลย
<laughs> เอาไปจีบนนี่
เลย
โอ้ปิงจับครับผมปิงจับ
ฮะ
โอ้โหมีจะบอก
เจ็บอยู่บนนี่
หมูมี
โอ้ ปิงดูดเลือดนะผม ไป ลงไฟเรียบร้อย
บ้าผมจะไป จะไป
<laughs> ปวดลงบ่นี่
มันก็แตกกระป่ายไม้นี่ลูก อยู่กลางหลังนี่มึงนี่
คือว่า
หมูมีกลางหลังหมูมี
เจ้าตั้งแต่ หนองควายมุงชุนอย่างแล้ว ยินทันแน่นอน
หมูมันไต่ตามทรงนะบ่
ยินนะ
โอ้มันมีเนาะ
มันมาควาย
โอ้ยเลือดออกครับผมเลือดออกแล้วนี่ โดนปีงก็เลือดออก
มันมันไปทำควายมันมัน
โอ้โหทางหัวโบราณไฟบัดตื่นไว้หัวเนาะ
อ๋ออย่า ได้ทำว่าอะไร
<laughs>
พอได้ยิน บุโร่เลย ตัวเองกัน
เก็บปลาใส่ถุงแยงนะครับเก็บปลาใส่ถุงแยงนี่เราก็จะ ทำการเอาไป เอาไปปิ้งนะครับผมไปปิ้งก่อนกลับบ้านนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอาหาร
โอ้โห มันนำมันสบายป่ามันจะเป็นที่ป่า
ยามค่ำคืนนี้นะครับ
ป่ามันเหล่าไอ้หินเฮามันเข้าบ่ได้
โอ้ นี่ก็มีนะครับผม
อืม
เป็นห้อยนะครับอันนี้เป็นห้อยเลย โอ้โหอ๋อนี่
ป่า เมาป่ะ
โอ้ยโมเห็น กระปั่นกันแล้ว
มันจะถูก ตัวเห็นบ่ได้จะถูกตัวป่าที่ตัวเลขกับตัวที่ห้าก็เฮ้ย
ขอฟัง
ป่าโอ้ยตัวอย่างนั่นเถอะป่าเนี่ยเขา
โอ้
แต่แล้วทีนี้บนเรือที่ลอยเขากลางเรา
ฮะ โอ้โห ต้องเบิ่งตามมันจะเป็นโตตามมันตามคนมันสิ
แต่ผมค่อยหาก็ป้าหูขี้พุ่นเลย ผมขึ้นไปเลยไหม ใช่ไหม
โหรถเขาใส่ส่งในชื่ออยู่คือ
มันมีเดี๋ยวหัวใจนี้หมู
เนี่ยนะคุณเนาะในคอเขนเนาะ คอเขนนี่นี่ นี่ นี่
โอ้
มีหมด
เห็นเลย
ปิงลายขนาดเนาะ <laughs> ปิงเยอะครับปิงเยอะ
เขามอน้ำก่อนต้องลอยคนโลด
ทุกอย่างที่ลุกอยู่บ่
ขอก่อนก็ ผามีดมีอยู่เว้ย
ไป ตอนนี้ก็ได้เวลา อันเป็นสมควรที่จะทำการปิ้งปลา
แห้งกินซุกไม่ปิ้งข้าวๆนะให้เต็ก ไปเพ่ฮะ
นี่นี่ก็คือ
มามาครับขี่ข้าละย่า
<laughs> อากาศเป็นยังไงเนี่ยอากาศเป็นยังไง
เอเท่าเกตตรงป้าป้าป้า
พะโลหมูซื่อๆนี่
อ่ามาพี่เดี๋ยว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 
ให้มันจะกินไว้ไว้นี่นะ
เดี๋ยวให้เชฟเราทำครับเดี๋ยวให้เชฟเราทำนะนี่ ไป เลือกปลามาเลยครับเดี๋ยวให้เชฟทำ
กันได้อันเนี่ยตอนอันปะดีป้ามีแล้วนะ
โย่
ว่าซะว่าว่า
โย่หอมดุม
<laughs>
ครับว่าคงเขนมาทะหื้นแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งพอกินครับ
สามสี่ตู่เลย
สี่ตัว
สี่ตู่รถเอารถ
โอ้มะพร้าวไม่ปิ้งเขาเฮ็ดเป็นอันเดียวมันละบาทเนี่ย
ขี้กินขี้จะ
เมื่อเมื่อปลายปีเป็นทหารมาใหม่นะปกติ
ซ้ำมัน
เราไม่ได้กิน
มาครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ ไปดำปลามานะครับเราก็เลือกมาเลือกปลานะ เลือกปลาที่จะเอาไปทำกับข้าวนะครับผม ทำกับข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ มาเสาะเกล็ดปลาออกนะครับนี่ เราจะไปย่างกินกับข้าวนะครับ ส่วนทางนี้ก็กำลัง
มีคนยิงยิง
จีปลา
มันเป็นตัวกกหงาทั้งทีนี่เนาะ กกนี้เนาะบ่เป็น
จีปลาอย่างนี้
กกเขาเผา
ปากกา
โอ้นี่ก็จีปลากาครับคือบ่จีดิบกินดิบรส
เนี่ยฟ้าใส่สังกะสีนะฮะ ไม่นะ
<laughs> โอ้มีเดียมอะมีเดียมมีเดียม ไม่ก็ไม่เกิน
สวัสดสวัสดขึ้นไปได้จากนี้
เราก็จะได้เงินเขาโต
โอ้โห สุดยอดครับผมสุดยอดอาหารอีสานวิธีอีสานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วนะอีกห้านาทีก็เที่ยงคืนนะครับ ทำการ ย่างปลาสดๆพร้อมรับประทานนะครับ
เขาเอาเอฟยังว่ะ
หนังเอาอยู่นี่
ตายมาได้
สุดยอดสุดยอดครับผมสุดยอด
ถ้าถามเยอะไม่ยาวมีแต่โตตาม
อืม
อืม
ตั้งแต่เพียงหรือวะ
ตอนที่มานี่
ทุ่มโต
เอาพวก
เออ
เอามาไอ้ขาย
ตกโตโตได้
ไอ้ขาย
จักสู้จักนั้น
ผมด้วยเขาเลยเนาะผมด้วย
มันเหลว
ขี่ได้ขี่ไม่ใช่หรอกครั้งนะ ขี่นั่นนะเนาะ
เปลี่ยนท่ายเปลี่ยนท่าย
ขี่รถนะ
เออเอาหินกัน
ตอนนี้กำลังหาก้อนเศร้าอยู่นะครับ
โอ้ยหินเบานี่
ถ่ายเบาเบาเชื่อแดงหน่อยนะครับเอาเรื่องไม่ใช่เบาเชื่อแดง เบาเชื่อแดงกำลังโตยา
วิธีต่อยาก็โบราณนะครับ
โอ้ยโมตัวหยาเลยวันนี้อุ้ย
คนละพวกอายเขานะ
ไปตามกะทิได้
ไปตายเหี้ยหรอก
ปอปลาน่ากินมากนะครับปอปลาน่ากิน ฐานแดงๆร้อนๆนะครับ
เออของฝรั่งจีนมันบ่ได้แอปฝรั่งพวกมันข้อมูล
เจรถดี
ประเทศจีนมันคือโทรศัพท์ยูทูบมันได้ใช้งานบ่ได้
เอาไปเจ๊กินลิ้นเลย
เจรถดีตอนนี้มัน
ใช่อยู่ด้วยวันนี้นะ
ไม่มีปลา
ปิงที่สองนะครับผมปิงที่สอง
กำลังใส่รถดี
กำลังใส่รสดีถ้ารถบดีเด้
รถไม่ดีว่าเขาไม่อร่อยแล้ว
โอ้ เอาหมดซ้
รถดีก็ไม่พอนะครับ
เขาไลฟ์สดแล้ววันนี้เขาส่งของขวัญ
ไอ้
ได้เงินได้
ำ
อีแล้วมันดังเลย เขาส่ง
สุดยอดครับผมสุดยอด
เอาทั้งหลังเอาทั้งหลังลงก้นนะ
ที่เหลือมาจีบงนู้นนี่ เฮ้ยผู้ใดเป็นคนใดนี่
ผม
โอ้
เอาช่วงเหลือง
นั่นแล้วบอกเอาทรงหมานมาเนาะโอ้ยไม่เอาทรงหมานมานะครับโอ้จี
อายเขา
จีป่ากระดำปื้อๆอยู่นะครับผมนี่
ทำกระบอกอายุขาดกางเกงแดงไม่ได้ละหนาวรถเดี๋ยว
เอาบ่เป็นอย่างครับ standby ปลาแห้งอยู่คุณ <laughs> standby ปลาแห้งอยู่นะครับ ส่วนปลานี่ก็โอ้โหเฮ้ยแต่ว่ามันดีเนาะนี่
ปลานั้น บักบจังลงบนเพนไปอันทาไปนอนทา
เป็นไงอาการ
ป่า
อร่อย
อาการอร่อยแซ่บๆนะครับ
แซ่บ
เป่าไว้ไปสั่งกินแล้วแหละ
หอนเนาะ ควันตูด
กินบีกินไข่เหลืองๆก็มีนะครับ
โอ้มีไข่เหลืองๆอีก <laughs> บ่ต้องเป่าบ่ต้องเป่า
กินร้อนๆนะ อร่อยดีอ่ะ
โอ้กินร้อนๆอร่อยดีนะครับ เดี๋ยว กินร้อนๆอร่อยดีนะผมจะสั่นแล้ว เที่ยงคืนแล้วนี่ โอ้ย
เอาไหม
เอากลางอ้ออยู่บ่นี่
ปันกันกิน ดีเข้าไปนะ
เอาสังกะสีก็มองนะ
มันได้ก่อนแล้วนี่นั่น
ได้ก่อนยังได้ดึงลงไปทุบกับบุรคอด
แต่อยากมันยาก
คำมือ
กินเลย
คำมือเพื่อนผู้ใดหิวแล้วแม่นได้การแล้วคำผู้บ่หิวแล้วบ่สุก
เดี๋ยวผมถ้าดึงลงไป
ใครจะมือลมควันมันเอาไว้ผู้ใดก็หิววะ
ขวาได้น้อยนึง
ควันบ่ได้มีหอยมา
เอาปรุงกระซุก เอา เอาโลดบาทนี่ เอา อุ้ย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 
ขอลุกลุกลุกเขาลุก
แต่ละอย่าง
อืม
เข้าถึงยาเผียงมันอ่อนนะ
ร้อนๆครับร้อน
มาแล้วข้าวไก่อร่อยดีแซ่บแซ่บนัวนัว รสดีแซ่บแซ่บนัวนัว
ๆอืม
มาเลยพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกัน
โซนพี่โซนพี่น้องมาจำแจ่วหัวร้อน
อืม
มันเริ่มเข้าฟอร์มแล้วมันบริ
แบบอร่อยอร่อยแล้วรสชาติอร่อยเลย อร่อยดี
พรีเซนเตอร์
ปีกายได้จำเจียวดูอยู่ ปีนี้มันใครแน่แล้วปีนี้
มันหอนนี่ชดไปค่อยน้อยมัน
โทษนะนี่
อืม
แต่นี่ตัวใหญ่
คุยโทษหอยขมมันโอนเนี่ย
คือเดี๋ยวก็ไอ้เมามือแล้ว
เอาหอยขมมันบ่ขันลอยได้หอยขม
มาเดี๋ยวเด็ดเนาะ
เอาแล้วนี้บ่ได้บ่เช่าหอยขมโหยเอามาเอามาหลิงไว้จะก่อนนะมันโอนจังหาห่มเอา
ขับบนนั้นมือกวาดกวาดกวาด
ไอ้โง่ตอนเนื้อไปกับมันมีมูเจ้านี่ปลาใหญ่นะได้ปิ้งปลาได้ท่านระเบิด ปลาโหชุด
เพราะหอยขมนี่บ่สัง
ไปเตรียมตัวกลับบ้านครับผม นี่ปลาก็ได้ประมาณนี้ เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านนะครับ ทีนี้แล้วก็จะไปปันพูดแบ่งปลากันอยู่ที่บ้าน
จะเบื้องรถนะแค่บุคูก็เลยติดมือผมมัด
เอ้า จะลืม
โอ้โหซุกโอ้เฉพาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลงมือไปแล้วก็ต้องได้
อืมเอาปันปันปันพูดครับผมปันพูด
มันเล้งมันก็เล้
เก้า
มันต้องได้ปล่อยเดี๋ยวนู้น
เจ้าให้มัน
เจ้าเนี่ย
โอ้ยบ่ได้เลย
เอาไว้เลยเจ้า
คนละสองตัวคนละปี
เจ้าแล้วเจ้าที่เอาน้ำมัน
ใส่ตู้เย็นไว้มันมีมันว่า
เจ้าที่ได้เอาหน้ากาก
โอ้ยมันก็บ่ไปทุบมันแล้วเนาะมันนอนมัน
เออ
ไปเอาเลยใครอยากได้ตัวไหนเอาไปเลยนะครับ
เอาสองตัว
อ่า
จับเลยว่าเจ้าจะจับ
เอาได้กี่ได้เอาน้ำมูอยู่